มันมีแบบ
นี่ใช่ช่องอาจารย์เดียคนตื่นทำใช่ไหม
ลำบาก
อันนี้ไม่ใช่ช่องอาจารย์เดียนี่ช่องอาจารย์บอลคนตื่นยัง เดี๋ยวขออนุญาตตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ นาฬิกาเดินไม่ตรงทำยังไงครับอาจารย์ นาฬิกาเดินไม่ตรงก็เอามาซ่อม ถ้าหาที่ซ่อมไม่ได้ก็มาซ่อมที่ Modify Watch ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด ถ้านาฬิกาเดินเร็วไป 5 นาที หรือ 10 นาที ก็ต้องให้ช่างดู คือนาฬิกาเดินไม่ตรงก็เอามาที่ Modify Watch ที่นี่มีบริการ service ล้างเครื่อง ปรับเทียบเวลาทุกอย่าง Everything Jingle Bell เลยที่ Modify Watch Company Limited ส่งมาทำได้ ส่งมาทาง Facebook Fanpage หรือว่าส่งมาทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com ก็ได้ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมก่อนนะครับ นาฬิกาปลุกช้าทำให้มาทำงานสาย อันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับนาฬิกา มันเกี่ยวที่ตัวคุณ ก็ถ้ามาช้าก็มาให้เร็วขึ้น มาให้ทันเวลา ไม่รู้ว่านาฬิกาที่ซื้อมาแท้หรือปลอม ที่ Modify Watch มีบริการตรวจเช็คนาฬิกาแท้ปลอม ตรวจเช็คสภาพ ตัวเรือนว่าควรล้างเครื่องเวลาไหน ตรวจเช็คสภาพมีบริการฟรี มาเลย พิกัดร้านอยู่พระราม3ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม3เข้ามาทางหูกระโจง แล้วอย่าไปเลี้ยวซ้ายเข้าทางการ์เด้น หมู่บ้านการ์เด้นเนี่ยเห็นเลี้ยวผิดกันหลายคนแล้ว ให้เข้าทางหูกระโจงคาเฟ่เลี้ยวเข้ามาได้เลย ร้านอยู่ข้างหน้าเลย ซื้อนาฬิกาเยอะ แล้วเมียด่าจะบาปไหม เมียด่าไม่บาปซื้อนาฬิกาเยอะก็ไม่ผิด แต่ปัญหาเวลาที่เมียด่าก็อยู่บ้านไม่ได้ ก็ต้องขนของกลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็ขังเมียไว้ในบ้าน3 วัน เสร็จทีนี้เพื่อนร่วมงานก็นั่งปลอบกันอีก มันไม่บาปแต่มันไม่ดี มันเดือดร้อนคนอื่นเขา นาฬิกาเป็นรอยทำยังไง ถ้านาฬิกาเป็นรอยที่ Modify Watch มีบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา Swatch Swatch X Omega หรือว่า Blancpain X Swatch ก็สามารถมาติดได้ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นก็สามารถมาติดได้ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ Rolex Patek ติดได้หมด หรือว่าจะติดนาฬิกาเฉพาะจุดก็ได้ที่เรียกว่า custom ติดที่หน้าปัดนาฬิกาอย่างเดียวก็สามารถติดได้ หรือจะติดแค่ตัวเรือนก็ติดได้ หรือจะติดทั้งเรือนก็ติดได้ที่ Modify Watch Company Limited นาฬิกาเป็นรอย อยากซื้อนาฬิกา อยากซ่อมนาฬิกาเป็น ที่นี่เลยที่ Modify Watch Company Limited มีศูนย์ Modify Watch Training Center สามารถมาเรียนได้ มาเรียนได้ทุกเพศทุกวัย ก็ตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปสามารถเรียนได้หมด ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สามารถเรียนซ่อมนาฬิกาได้ ถ้าอยากเรียนอยากซ่อมนาฬิกาเป็น นอกจากนั้นมีคอร์สที่ 3 อีก คอร์สที่ 3 ก็จะเป็นคอร์สเรียนขัดตัวเรือนนาฬิกา โอเค แค่นี้แหละ ถ้าดูคลิปนี้แล้วไปซ่อมนาฬิกาที่อื่นเดี๋ยวก็ตีด้วยกระถางเลย